เมื่อไม่มีความคืบหน้าในการแก้ปัญหามลพิษที่เกิดจากโรงงานกำจัดขยะอุตสาหกรรมในพื้นที่นะคะ ทางชาวบ้านอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เลยตัดสินใจยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้มีคำสั่งปิดโรงงานและฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับมาคืนสภาพเดิมค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยตัวแทนจากมูลนิธิบูรณนิเวศได้ฟ้องหน่วยงานรัฐ 3 แห่งค่ะ ได้แก่กรมโรงงานอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ และองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจัง ที่ศาลปกครองนครสวรรค์เมื่อวานนี้นะคะ ในฐานละเลยการกำกับดูแลการประกอบกิจการโรงงานฝังกลบของเสียอุตสาหกรรม ของบริษัทเอกอุทัยจำกัด ล่าสุดพวกเขากำลังรอลุ้นว่าศาลปกครองนั้นจะตัดสินออกมาอย่างไร เพราะว่าเชื่อว่าบ่อขยะนั้นเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการแพร่กระจายของมลพิษปนเปื้อนลงสู่แหล่งน้ำผิวดิน และแหล่งน้ำใต้ดิน จนเริ่มส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำประปาบาดาลของชุมชน และอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้านในระยะยาวค่ะ
อันดับต้นๆคือฟ้องกันประท้วงกันอยู่แค่ว่ากลิ่นเหม็นก่อความรำคาญแสบจมูกกินข้าวไม่ได้มีอยู่ช่วงระยะหนึ่งปี61ท่านี้เหมือนกับว่ามาเรื่อยมาเรื่อยมันเริ่มชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับเรื่องผลตรวจเรื่องอะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่แค่ความรำคาญแล้วทีเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันมีสารพิษสารเคมีเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเราแล้วค่ะ
นอกจากขอให้ศาลมีคำสั่งปิดโรงงานเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการและฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้วนะคะยังขอให้ศาลปกครองสั่งให้องค์การบริหารส่วนตำบลคลองกระจังมีคำสั่งไม่ให้บริษัทนำขยะอุตสาหกรรมเข้ามาทิ้งในพื้นที่โรงงานจนกว่าจะมีการแก้ไขเหตุรำคาญให้สิ้นไปค่ะซึ่งศาลก็รับฟ้องและนัดไต่สวนอีกครั้ง 11 พฤษภาคมค่ะ
สำหรับโรงงานนี้นะคะ กรมควบคุมมลพิษเคยตรวจสอบเมื่อเดือนมีนาคม 2564 รายงานผลเบื้องต้นว่ามีบ่อฝังกลบขยะบ่อที่ 1 มีการปนเปื้อนของมลพิษ และยังพบว่าบ่อฝังกลบขยะบ่อที่ 2 มีสารเคมีปนเปื้อนสูงเกินค่ามาตรฐานของกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ